สวัสดีครับ หายหน้าหายตากันไปเป็นอาทิตย์เลย ฉลองปีใหม่เพลินไปหน่อย เป็นไข้เลยครับ เสียงแหบเสียงแห้งอัดคลิปไม่ได้กันเลยทีเดียว วันนี้เรามาพบกับรายการคนอวดของเล่นก่อนละกันนะครับ ตอนนี้หลังจากที่เปิดบล็อก CC02 ของ Battle of Talingchan ไปนะครับ ได้มา3ใบแล้วผมไม่พอครับ ไปเปิดนอกรอบอีก4กล่องถ้วน รวมเป็น5กล่องครับ หมดไปเยอะเลย เพื่อหาน้องนางเตียวเซียนนะครับ เนี่ยก็เลยจะเอาทั้งหมดที่เปิดได้มาให้ดูนะครับ ก็คือว่าผมเปิดได้การไปไหนบ้างที่เป็นเสกเนาะ โดยกล่องหนึ่งนะครับ มันจะมีเสกทั้งหมด3ใบนะครับ ก็เลยนั่นแหละ ก็เลยจะเอามาอวดหน่อยว่าแต่ละว่าได้อะไรมาบ้าง แล้วก็นะครับโตมาใบแรกเลย e-cycle นะครับ การนี้ถือว่าดีนะครับ ก็คือสามารถจั่วการ์ด1ใบ แล้วก็ทิ้งการ์ดจากบนมือ1ใบนะครับ แล้วก็เลือกการ์ดจากนรกกลับเข้าเด็กนะครับ ก็ถือว่าดีใช้ได้อยู่นะครับ นี่ e-cycle นะครับ นี่เป็นใบเสกสวยงามมาก ใบที่2ตัวนี้ผมก็อยากได้พอสมควรนะครับ ไปเปิดนอกรอบได้มาก็คือกินารินิมัสนะครับ สวยแบบแปลกๆอยู่นะครับ ถือว่าเป็นผู้หญิงก็เลยอยากได้อยู่ นี่สวยนะสวยผมชอบ แล้วก็ต่อไปโอลิวันอินารินะครับ โอคามิแห่งการเก็บเกี่ยวนะครับ นี่ก็ไปเปิดนอกรอบได้มานะครับ สวยงามมากเลยครับ ตัวนี้ก็ถือว่าเป็นใบที่ผมอยากได้อีกใบหนึ่งเลย โอเค ใบต่อไป โอ้ยเลยนี่มอร์ฟินโอเวอร์โดสนะครับ ก็คือโอลิวันของโอเวอร์โดสเนาะ ก็เท่ดีครับ เป็นหุ่นยนต์ก็ใช้ได้ แต่ผมก็ได้ใบธรรมดามาเยอะเลยนะ แต่ก็คงไม่กล้าเอาใบนี้ไปเล่นหรอกครับขออภัยนะครับ เสียงสุนัขข้างบ้านนะครับ ได้ยินไหมครับ มันหอนอะไรไม่รู้เหมือนกัน ต่อไปนี่อันที่ผมเปิดได้กล่องแรกเลยก็คือองค์ดำของเรานะครับ มหาราชาสีนินนะครับจำได้เลยเปิดได้กล่องแรกเลย ต่อไปนี่ก็เปิดนอกรอบมาอีกก็คือตุตันคาเมนนะครับ เนี่ยเป็นใบที่ผมว่าสวยนะ ถึงราคามันจะไม่แรงแต่ผมก็ชอบนะ ตอนนี้ผมก็จะดูตามที่ใบที่ชอบไม่ชอบเลย เดี๋ยวจะไปตามเก็บใบอื่นๆอีกอยู่นะ เพราะว่าผมว่าชุดเนี้ยสวยหลายใบเลย โอเค <laughs> และก็โจอี้ของเรานะครับ โจอี้นี่คือแบบตอนเปิดได้คือเซ็งนิดๆเพราะว่าเป็นใบที่ไม่อยากได้เลย แต่ว่าเป็นใบที่ได้ใช้และมีประโยชน์นะครับเพราะว่าผมเล่นสีแดงอยู่ด้วยเนาะ โอเค นี่เป็นใบอีกใบนึงที่ผมอยากได้ แต่ว่าก็คือเปิดได้พร้อมกับราชาสีนินเนาะผมจำได้คือเปิดได้กล่องแรกเลย อยากได้มากๆเลยเพราะอาร์ตมันสวยมากๆเลยนะครับ โอเค นี่ต่อไป จะเริ่มเป็นการ์ดภาษาอังกฤษที่ผมได้แล้วนะครับ ใบแรกก็คือวีรชนชีวภาพไหมชื่อภาษาไทยครับ นั่นคือปุ๋ยการ์ดปุ๋ยของเรานี่เองนะครับ เป็นการ์ดที่ผมอยากได้มากๆอีกใบหนึ่งเลย เพราะว่าอาร์ตสวยมากๆ ต่อไปคุณประชดนะครับ คุณประชดนี่ก็คือถ้าจำไม่ผิดก็ได้เป็นกล่องแรกกับ องค์ดำกับ มวยทะเลเนาะถ้าจำไม่ผิดนะ น่ากลัวจริงๆ ผมกลัวมันมากจริงๆนะเนี่ย ต่อไปนะครับเป็น การ์ดคนรวยนะครับ ไม่ต้องผวนนะครับ Rich Man Rich Man นี่ ได้ใบธรรมดามาเยอะเลย ได้ใบเสกมาก็สวยดี มันก็ใช้ได้ชอบอยู่ ถึงหรือยังนะ อ๋อยังไม่ถึง แล้วก็นี่ครับ สุดนะครับสุดได้สุดก็สุดจริงๆเลย เพราะว่าอะไร เพราะว่าได้สุดมา2ใบครับซ้ำเปิดมาตั้งนานไม่ซ้ำมาซ้ำตรงสุดนี่แหละ ซ้ำไม่พอซ้ำเป็นภาษาอังกฤษเหมือนกันอีกนะครับ ก็เลยแบบโอ้อะไรเนี่ย ก็เลยอ่ะโอเค ก็ยังดียังดี ตัวต่อไปนะครับ เดี๋ยว ดูเลยว่าผมจะได้น้องเตียวเซียนหรือเปล่า นี่ น้องเตียวเซียนนะครับ ก็คือ ใบสุดท้ายเลยนะครับ ที่ผม คือ5กล่องอะ ใบสุดท้ายของกล่องสุดท้ายเลย ได้น้องเตียวเซียนผมดีใจมากเลย แล้ว ไม่รู้เป็นอะไรเวลาไม่อัดอะมักจะได้ของที่เราอยากได้เสมอเลย พอได้มาในโหกรีดบ้านแตกเลยก็คือแบบ ดีใจมาก สวยไหมครับโอ้โหสวยมากเลยนะ สวยสุดๆเลยอะแบบ อยากได้มาก เลยแบบว่าถึงถ้าเปิดไม่ได้ก็ต้องไปตามซื้อมาให้ได้อะเพราะว่าอยากได้จริงๆตัวเนี้ย ตัวต่อไปนะครับ ก็คือ แถม ตั้งโต๊ะนะครับ ก็คือ เป็นใบที่ฮ่องเต้เป็นคนวาดเนาะ ก็คือ สวยผมเก็บทุกแบบ เก็บมา เท่าที่เขาวาดผมก็เก็บมาหมดนะ แล้วผมก็สั่ง SL02 ไปแล้วด้วย สั่งไป2อันเนาะไม่รู้ว่าจะได้ ตัว Secret หรือเปล่าที่มี1 ใน 100อะเนาะ แต่ก็โอเค ได้ไม่ได้ก็ไม่ซีเรียสเพราะว่าอยากได้ไอ อยากให้มีครั้งที่สองมากกว่า แต่คือใบเนี้ย ผมเปิดไม่ได้ ผมไปซื้อเอา สารภาพเลยก็คือ เพราะว่า เปิดมาไม่ได้ ยังไงก็ไม่ได้ เปิดไงก็ไม่ได้ ก็เลยได้ไปซื้อมานะครับ ตัวนี้ แต่ใบสุดท้ายนะครับ ใบสุดท้ายก็คือใบข้างหลังใบนี้นะครับ เป็นใบที่ผมเปิดได้เอง ก็ดีใจแหละ แต่ตอนนั้นมันยังไม่ได้เตียวเซียน มันก็เลยยังไม่ค่อยดีใจมากเท่าไหร่ เพราะว่าอยากได้เตียวเซียนมากกว่า ก็คือใบต่อไปนะครับชวิงนี่ชายจากอนาคตนะครับ ก็คือ ใน 12 กล่อง จะมีแค่กล่องเดียวที่มีใบนี้นะครับ ถือว่าผมโชคดี แต่เป็นกล่องที่ผมสั่งมาจาก Toy Lexi โดยตรงเลยนะครับ ใบนี้ ก็คือ ได้มาเป็นใบที่ได้ใช้ด้วยนะครับ ก็คือ รู้ๆกันอยู่ถ้าคนที่เล่นก็คือ เหมือนการ์ดคลายเวทคลายกับดักของยูกิครับ ก็คือ ใช้แบบสวนผู้เล่นได้เลย ถือว่าเป็นการที่ได้ใช้ใบหนึ่งแล้วก็มีคนอยากได้เยอะพอสมควร แต่ก็ดีมีกับเขาเหมือนกันนะ อะไรอย่างนี้ มีเพื่อให้อวดว่ามีเหมือนกันอะไรอย่างนี้ <laughs> โอเคนะครับ เป็นยังไงบ้าง สำหรับ นี่ CC02 ก็สำหรับผมก็คือประสบผลสำเร็จมากเลยนะครับ เพราะว่าขาดต่างโต๊ะใบเดียวแล้วก็ไปตามเก็บมาได้แล้ว แล้วก็ได้ชายด้วย จริง ๆ ก็คือไม่หวัง แต่ได้มาก็ถือว่าเก็บไว้ เพราะว่าตอนนี้เราเปลี่ยนจากสายผู้เล่นมาเป็นสายสะสมเต็มตัวแล้วครับ ผมว่าไม่ไหวละ เล่นไปนี่แพ้รัวๆเลย ก็เลย สะสมเอาเป็นสายสะสมเลย เป็นสายก็เลยดีใจมากที่มี ตัวที่อยากได้ทั้งหมดเนาะ โอเค ก็เดี๋ยวต่อไปนะครับก็จะเป็นคลิปว่าผมมีเสกใบไหนบ้าง คืออยากอวดเสกนั่นแหละ เอาง่ายๆเลย เพราะว่ามีเสกที่ผมแบบ ภูมิใจหลายใบเลยอะไรอย่างเงี้ย โอเคแล้วพวกนี้ก็จะไปอยู่ในคลิปนั้นด้วย ว่า แบบ มาอวดเสกใบเสกที่ผมมีอ่ะ <laughs> นั่นแหละ โอเคนะครับ ขอบคุณทุกคนที่รับชมมาจนถึงตอนนี้มากเลยนะครับ เดี๋ยวรอชมคลิปถัดไปอีก1 อาทิตย์ข้างหน้านะครับผมจะอัดมาให้ดูว่ามีเสกใบไหนบ้าง รับรองว่าสวยแน่นอนครับผม โอเคครับ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ สำหรับทุกคนที่ดูมาถึงตอนนี้นะครับ ผมฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดซับตะเข้ผมด้วยนะครับ